ฮะ
มัน
เสี่ยงหน่อยเนาะ
มันมันก็ต้องวัดดวงนะ
วัดดวงหน่อยเนาะ
ครับ
มันชอบอยู่แบบนี้ไง
ครับ
แต่ตรงตรงร่องของน้ำไหมเนาะ
ครับอยู่ก็
ชอบอยู่แบบ
ผมก็สุ่มสุ่มไปเรื่อยๆครับ
แบบน้ำปาน สูงไปเรื่อยๆเนาะ ลุงโอนี่ไม่เหม็นติดมือคือมีวิธีไม่ให้มันเหม็น
ครับ
เปิดฝาก็มาแล้วกินมาแล้ว
ผมผมติดคอผมแล้วนะ
น่าไปนั่งตกโหเหม็นถึงในรถ เหม็นด้วยมือถึงตอนเช้าครับ
โอ้โห
สวัสดีครับวันนี้ พามาดูการตกปลานะครับบริเวณ น้ำแม่ขานนะครับ วันนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำแดงมากๆเลยฝนตกหนักครับช่วงนี้ นักตกปลาจะนิยมตกปลากดกันนะครับ พี่ชาติตกปลากดไม่เป็นก็เลยอยากจะลองดูเพราะว่าตรงนี้ใกล้บ้านนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบแล้วก็ตามชมกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับเหยื่อวันนี้พี่ชาติใช้นะครับมันหมูหมัก ไม่ใช่น้ำแดงนะครับเป็นสปอนเซอร์ครับ สูตรใหม่ครับ ตัวเถอะวางที่นี่ไง จงที่ไหนนี่ไง
ครับทุกอย่างก็จงจงนะครับ
เนี่ยเอาแล้วเหยื่อใจอย่างครับพอดีน้อง
อยากได้อันมันนะครับ
ฮะ
โอ้ครับผม
เหยื่อสูตรลุงโอครับ <laughs> เสื้อลุงโอ
ครับผมครับ
สูตรลุงโอฮะน้องเขามากินโต๊ะนั่งโต๊ะนี้เลยไง จะนั่งไหน
เฮ้ยเดี๋ยวผมอันเข้ามามาตัดมุมผมหน่อยครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ให้หรอ
อะไรอะไรเออเดี๋ยวโอเคโอเค เหยื่อลุงโอก็มีในรถเหมือนกันแล้วมันไม่เคยได้สักเตื้อ
ครับ
อยากจะลองเหมือนกัน
ผมไปซื้อมาสามล้านนะครับเหยื่อลุงโออ่ะผมได้ไปได้บ้านกาบครับ
หอยเบิ่มมีกะ
มามี
เออ
บ้านมาได้ไปสองตองครับ
อ๋อ
ซื้อแรกบ้านกาบเนี่ยครับ
ไปซื้อบัตรกัด
สามล้านครับ
ใส่ใส่ ใส่เหยื่อลุงโออย่างเดียวเนาะ
ครับ
ใช้ขอเบอร์อย่างไง
ใช้ขอเบอร์เบอร์แปดครับ
เบอร์แปดแล้วอันใส่จืนก่อน
ใส่ใส่จืนถ้าต้นมุมนี่ใส่สองแกนครับ
สองแกนเลยเหรอ
ครับตอนแรกซื้ออันแกนสิบห้าบาทแต่แกนสิบห้าบาทมามีมันมีแกนแปดบาท
อ๋อ อ๋อเอาแกนแกนแปดบาทเนาะแกนใหญ่เนี่ยเนาะ
ครับแต่ใส่สองแกนนะครับ
อืม ครับ
นะครับเป็นกู้อู้กันจะเริ่มมางอมเนี่ยครับ
เออเออ เดี๋ยวได้ไปขอเทคนิค มือใหม่มือใหม่ไอ้ตกปลากด <coughs> ซื้อยาลุงโอมาได้เป็น เกินปียังไม่ได้ปลาสักตัวนะ ไอ้ทำ YouTube ช่องอันพี่ชาติไร้กังวล
ช่องช่องครับไม่ได้ผมได้ติดติดตาม
พี่ชาติไร้กังวล มันเป็นอัน
อ๋อ
ไอ้เกี่ยวกับตกปลา
ครับ
ปลาตกปลาบางส่วนส่วนมากจะตกปลานะครับ มาสองการนะมันเนี่ย
มามาสองกันครับแกว่าอันเดี๋ยวผมดับเบิลดีก่อน
อะไร อันคอยนั่งจอมที่อันฝ่ายมัน เขาให้ได้เหมือนกันนะมันน่าหาเขาลากขึ้นกันหรอ <coughs> สัตรูมุกอะ ที่ครับ
รอปลามันขึ้นแต่ตอนนี้ปลามัน
อืม
ยังขับอยู่ตำวังอยู่ครับ
เนี่ยแล้วนี่เอาจะคว้างไปไหนคว้างปุ้นเลยกะ
ไม่ไม่ครับน้ำตุ่นลุ่มนี่ครับบักบักไก่ครับ
อ๋อ แล้วมันหมกขำไง หมกคล้องกะฮะ <laughs> เสียงหน่อยเนาะ
มัน มันมันก็ต้องวัดดวงนะ
มาดวงหน่อยเนาะ
ครับ
<coughs> มันชอบอยู่แบบนี้ไง
ครับ
เราจะตรงตรงร่องของน้ำไหมเนาะ
ครับอยู่อยู่
ที่น้ำ
ครับ
ที่อัน
ล่องน้ำ
ที่มันน้ำน้ำปั่นเนี่ยเนาะ
ครับ
อืมมันจะชอบอยู่แบบ
ผมก็ ผมก็สุ่มสุ่มไปเรื่อยๆครับ
แบบน้ำปั่น สูงไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามากเหรอ
ไม่ครับอัน
นะ
ไปทำงานครับวันนี้ทำงานเลิกเช้าหน่อยก็เลยได้มาครับ
อืม ครับ
เลยรีบมาเลยกลัวมันมันดึกเกิน
ไง
ครับ
อ๋อบอกว่า เหยื่อหมักลุงโอนี่ไม่เหม็นติดมือคือมีวิธีไม่ให้มันเหม็น
ครับ
คือไม่ได้ใช้มือ
อัน
<laughs> ใช้ส้อม
อันนี้ ซ่อมที่ผมเอามาจากบ้าน
ดัดแปลง เอาส้อมมาจากบ้านเนาะเดี๋ยวจะดูวิธีนะฮะ เหยื่อหมักลุงโอ โอ้ก็นั่งนี่เปิดฝากันมาแล้วกินมาแล้ว
ผมผมติดคอผมแล้วเลยนะ
<laughs> นั่งไปนั่งตกโอ้โหเหม็นถึงในรถ เหม็นด้วยมือถึงตอนเช้าครับ
ผมสามวันครับเพื่อจะหาย
นี่เอาส้อมใส่อะ
ครับ
อ๋อใช้ถุงพลาสติก ถ้าหัวใส่เยอะก็อีกไปได้
เออแต่ ถ้าเหยื่อแรกอ่ะเหยื่อแรกผมจะใส่เยอะเพราะว่าผม
แกอ๋อ
ผมผมรอให้มันมาก่อนนะครับ
รอให้มันมาเนาะ
ครับแต่ถ้าเหยื่อที่สองอ่ะผมจะใส่น้อยละ
อ๋อ อืมครับ อืม เดี๋ยวแรกใส่เยอะ กินแรงอ๋อใส่ไอ้ ตะกั่วสองอัน
ครับ เพราะผมลองเทสพอก่อนครับ
อืม ถ้าเกิดได้ตัวมันใหญ่อะประมาณกี่ขีด
ถ้าที่นี่ถ้าได้ใหญ่สุดกับประมาณอัน เกือบกิโลครับแปดขีดครับ
แกโอ้
หน้าหลอกหลั่นแล้ว
อืม
แต่ช่วงเวลานั้นจะประมาณสัก
ก็ท่าได้
เจ็ดโมงครึ่งครับที่ได้นะ
มืดแล้วกะ
ครับมืดแล้วครับ
อ๋อมันกินตอนมืด
ครับเมียก็โทรด่าแม่ฮะปีกไปบ้านหูกระแดงมา
<laughs> อ๋อแจ้ว่าจะได้โยนแล้วได้เลยเนาะ ต้องนั่งต้องเล่าให้มันยุงครบก่อนเนาะ
เออโยนโยนมันได้ ครับ มันแต่มันมันก็ได้ตัวน้อยครับมันจับจังหวะมันที่มันได้ตัวใหญ่เลยครับวันนั้น
อืมมีใช้ขอเดียว
ครับขอขอเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวครับ
ขอเดียว ขอเดียวแล้วก็เอาม้วนข้างบนขอเนาะ
ครับ
ม้วนไว้ข้างบนขอขอมันจะโผล่ลงมาข้างล่างนะ
ครับ
อืม ใส่เยอะแต่ว่าครั้งแรกใส่เยอะ
ครับแต่แต่แรกรอมากินแล้ว
ให้มันออกตีนกันเนาะ
ครับ
อืม
รอรอมันมาได้
เรียกมันมาเนาะเรียกมันมา
ครับ
หลังจากนั้นก็ใส่แค่หุ้มขอเนาะ
ครับ มามาหุ้มครับผมใส่บนขอนะ
ใส่บนขอนั่นนะ
ครับแล้วถ้าถ้าเวลามันมันลง
อ๋อ ไม่ไหล มันจะไหลลงนะเนาะ
ครับ
อืม ครับ แล้วก็โยนนี่นะโยน
กินใช้ได้ครับผม
กิน <laughs> กิน กินถ้าติดมือแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าครับ อีกครึ่งวัน โอ้เอาวางไว้แบบนั้นเลยเหรอแล้วมันไม่กลัวมันหลุดเหรอเบ็ดจะหายวะ
นี่แบบ
เปิดลอกไปเหรอ
บบ่เปิดครับก็เดี๋ยวนั่งดูนะครับเอาแบบธรรมชาตินะครับ
อ๋อ อ๋อธรรมชาติเลยเนาะ
อ๋อธรรมชาติแปลงมาให้ปุ๊บเอาแบบนี้เลยล่ะ
อืม เบ็ดจะตกน้ำก้า หมดตกเหรอ
น่าจะบัดตกนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ได้พกมาเลย
อ๋อ
ถ้าตกปุ๊บคือโดดโตยแล้วครับ โอ้โห ไม่น่ะ
อันนี้ป่าหรือว่าน้ำ
น่าจะน้ำมากกว่าผมว่า
น้ำก้า
ว่างไว้แล้วตัวขนาดนี้คงจะแบบได้แล้วผมว่า
น้ำก้า มันดิ้นดึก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 
ผมบ่สะดุ้ง
มันน้ำมันไหลแรงมันก็จะ ดิ้นอยู่นะ
ครับ
ปลายเบ็ดดิ้นดึกดึกดึก แต่กินมันนี่ ไปแล้วนะดีเนาะ ไปเป็นร้อย
ขนาดผมมาใจมือยัง
ไปเป็นร้อยเมตรนะ
<laughs>
<laughs> นั่งตรงนี้ก็ได้กลิ่น
เยอะเยอะแหละนี่ปล่อยปล่อยไปก่อนนะครับ
แมงวัน แมงวันจะมาเว้ยนั่นนะ <laughs> เรียกแมงวัน action
ปลายเบ็ดผมมันให้อ่อนไปหน่อย
อืมมัน
มันมันจะสำหรับจอมปากกดอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันก็ทำให้ได้เสียวเยอะละ
ไม่ได้ที่เสียวอันเบสตัวเนี่ย
นะสนุกสนุก
ลงคันเดียวอ่ะ
ก่อน ครับเดี๋ยวทำการเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ มัดนะครับ รอครับ
ไล่ปุ้นถ้ามีคนว่ายไปอันปิดหัน ป่าถ้าเหยียขึ้นก็หามาขึ้นก็หา
ที่จริง
น่าจะมีเนาะ
จริงทำเลทำเลฝั่งปุ้นนะครับที่ที่
เออ
กลางกอน่ะ
นี่นะเนาะ
ผมแค่อยากไปขนาดอะ แต่ผมไปไม่ได้ไปเลย
นี่ว่ายน้ำแจ้ง
ไม่ใช่ว่าไปแจ้งครับเพื่อเรากลับมาดึกแล้วอันมันอันตรายแบบ
อ๋อตอนเมื่อคืนเนี่ยเนาะ
ครับ เพราะถ้าผมมาจอมกรรมพอสิบเอ็ดโมงเที่ยงคืนตีหนึ่งว่าผมปิดอ่ะ
อืมแต่ แต่
ครับ
อ๋อปิ๊กเที่ยงคืนเมื่อก่อน
ครับ
โอ้มันต้องเอารถเครื่อง <coughs> อ้อมไปปูนอ่ะลงบนไหลปูนอ่ะ เข้าส่วน
แต่แต่นี่มันซ้ำกินเป็นช่วง
ไงอืม แจ้งเขาสายงอแจ้งเขา ปลายคันงอแตะงอว่า <laughs> น้ำดึงหรือว่า
เป็นอัน
เออน้ำกัน
ขยะครับ
ฮะ
เป็นเศษใบไม้ ลุ่มน้ำที่ที่มากองนะครับ
อ๋อ อ๋อเศษ
ว่า
กิ่งไม้คลอง
ครับ
ปลายมัน
ผมผมยังไม่ได้ปรับพื้นที่สักอย่างเลย นะครับสมัยครับ
เออเออ
เอาไปจากผมอันเอาบุหรี่นี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวมุม
ฮะ อ๋อมันเหม็นเนาะ ของเราก็ปลายกระดิกอยู่แต่ว่ามันเป็นน้ำนะมันไม่ใช่ เนี่ย เป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำไม่ใช่ปลา ถ้าปลา คงจะ เขาเรียกว่าคงจึง ลากหนัก คงจะเป็นอาการน้ำมากกว่า เดี๋ยวติดตามกันต่อไป ครับ ปรากฏว่า นั่งได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ปลาไม่กินทั้งของ ของเราแล้วก็ของน้องเขาน้องเขา ไปย้ายไปตกหน้า หน้าฝายน้ำล้นแล้วนะฮะ อันนี้ ของเราก็นั่งอยู่ ยังเงียบอยู่นะฮะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็เอาไว้มาดูบรรยากาศก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นหมายที่ ใกล้น่าสนใจดีฮะใกล้ดีแล้วก็ บรรยากาศน่านั่งนั่งนั่งสะดวกสบายใต้ต้นไม้นะครับ ถ้ามีประเภทไส้เดือนหรือว่า ไส้เดือน หรือว่า ไส้เดือนแดงอะไรเงี้ยตก พวกปลากระทิงเนี่ยก็คงจะ สนุกอยู่หรือว่า เดินข้ามน้ำไปไปตก กลางเกาะนะกลางเกาะนะ น่าจะสนุกอยู่นะครับ ปิ้งย่างกินนะครับสำหรับวันนี้ หมูหมัก มันหมูหมักก็ยังไม่กินเหยื่อลุงโอก็ไปตกต่อที่ ฝายน้ำล้นแล้วนะครับ เอาเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับที่แวะมาชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ